สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่ 30 กรกฎาคม 68 ตามล่าหาเห็ดทุกอย่างที่กินได้ มากับลูกชายคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องสิมีบ่เห็ดนี่ เห็ดปวกมันก็ออกหลายมือคนใดก็ได้คนบ่ได้ก็บ่ได้ อยู่ ป่าบ้านพื้นหน่อย อยู่ ป่า 2,000 ไร่ เห็นเห็ดอันใดล่ะลูก
เข้าไปครับ
ติเห็ดข้าวแป้งเอาแหละ นี่ เอาบติ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่นบ่
อุ้ย ดอกห่างๆจะแม่นหอบหลายอย่างเนาะ ฮะ อย่าอุดหูเด้อลูกเด้อมันสิบ่ได้ยิน
ได้ยินอยู่ไหม
กาย
ได้ยินอยู่
แนมหน้า ฮะ
ทักทายก่อนลืมไป
อุ้ย ลืม โอ้
ทักทายก่อนทักทายก่อน
แล้วแม่นหอบน้ำเนาะ
โอ้สวัสดีครับ วันนี้ก็ เช้าวันสดใสก็มาเดินป่าหาเห็ดกัน ไม่รู้ว่าจะได้เยอะได้น้อย เพราะว่าคนเขาเอาไปเยอะแล้ว ก็เราก็เป็นคนที่
มาที่โรย
ปล่อยข่าวปล่อยข่าวปล่อยข่าว
ปล่อยขาแล้วเขาก็มานำก้น
แล้วเขาก็มานำก่อน ก็ให้ท่านผู้ชมก็มีความสุขกันบ้างก็ รอชมครับผมว่าจะได้อะไรบ้าง
ไป มือเป็นหยังอะลูก
อันนี้เลนตะกร้อครับไอ้ปูนมันขูแล้ว
โอ้โห
ก็เลยบังหัวไว้
ตีลังกาก็ตีลังกานี่ตีเนาะตีลังกาแล้วไอ้ขำปูนตีเนาะ ไป ให้เบิ่งกับพี่น้องสิได้หลายบ่สิได้เฮ็ดหยัง เอาทุกเฮ็ดแหละที่กินได้สิได้ไปจักปลามือนี่ สิหมานอยู่ที่ 2,000 ไร่หรือสิ ไปหมานที่ 10 ไร่ ไป ใส่พอเฮ็ดหยังลูก
เป็นโค้งครับ
แม่นบ่เฮ็ดผึ่งขม
แต่เป็นคนละสีสี เหลืองๆตัวนี้
อุ้ยเฮ็ดผึ่งหวาน
นี่แล้วก็ต้นนั้นอะไร
ว่าแม่นมัน
นี่ ต้นนี้แม่นอันนี้
มรณะโลกีแหละติลูกนั่น
บัว
เออ อุ้ย ไห
ต้นนั้นนี่
เออตัวนี้ได้อยู่ อันนี้มาปลาใหม่ ย่างหาเห็ดปวกกายว่าโอ้ยจะแม่นยากเย็นแสนขิน
มองไม่พุ่งตรง นี่ข้างล่างแม่นี่
จ้าจ้า
หนึ่งสอง
เป็นปุ่มเลยตัวนี้โอ้
อืม
เออตัวนี้ได้อยู่ ดอกนึงดอกตัว แต่เนี่ยสีเป่าเป็นเห็ดปวกดอกเดียว โอ้งามเลยตัวนี้ ดอกหนึ่งใกล้ อยู่ใกล้ๆกัน เออมาป่าจังสีไข่แหน่เพิ่น มันใจแหน่ ป่าฉันก็ ป่า 2,000 ไร่นั่นอยากตื่นเต้นอยู่มันกว้างไงไพศาลเอาโพด อุ้ย ว่าแต่ใครเห็ดละงูก เห็ดนกขุมนกท่า <laughs> มา นี่ ตู้มเห็ดไข่ขาว ยังเหลือเพิ่น ใช่ลูก
มาครับผมตามมาครับ
ใส่ย่างช้าๆลูก
ดอกตูม
นี่ ตู้มเห็ดไข่
หนึ่งสอง
ช้า
น่าจะยังไม่หมดครับ
ช้าช้า ช้าช้า เห็ดไข่ก็ได้ อันนี้มันเกิดที่หลังเลยนะที่เขาบ่เห็น ตัวที่เขามาไต่ แม่เห็นแต่กีบหล่น
มาเอาหนึ่ง
อุ้ยนี่เจ้าลูกนี่
เนี่ยนะ
อ้าว
เอาสามครับสามหลอด
เดี๋ยวมาใหม่ เอื้อ ว้าย
เอาสี่ครับบาย
อุ้ยจะได้เนาะสิได้ภาพนิ่งเนาะนี่เนาะ
เอาเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
แป๊บนึง
เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
เอาค่อยๆมาได้ภาพนิ่งแล้วบัดนี้ เขาได้อ่างเพิ่นแน่หมู่เพิ่นอ่างเฮ็ดปวกเขาอ่างเฮ็ดไข่ก็ได้ตัว อุ้ย เนาะงามดีเนาะตุลุดี
แม่เจอเห็ดแม่ แม่ครับผม
กำลังไปกำลังไป
ใจจะข้ามไป ชี
โอ้ยน้ำโผล่หัวไว้อยู่
ผมว่าน่าจะว่านามีเห็ดดอกเดียวแหละครับ แม่ระวังนะอาจจะ
กำลังตูมเลย โอเค
อันนี้หัวเหลืองครับตัวนี้
ลอดช่องลอดช่องสิงคโปร์มาเลย
หัวเหลืองครับตัวนี้
เห็ดไข่นี่เลยหักหัวเหลือง
เกือบสุกเกือบสุก
ค่ะ นี่ ปนก็ได้ เดี๋ยวแต่เห็ดปวกใกล้แล้วอยากกินเห็ดปวกแต่ประมาณมื้อนี้
ก็เลยแต่เห็ดไข่มานี่ นะครับ
ป้า
นี่มองแล้วครับ
อันนี้ของลูกไก่พอเด้นี่
ปาด วัดกับฝ่ามือเนี่ย
โอ้ย ยังบ่ทันสู่ฝ่ามือดอกลูกแต่ว่า
เป็นไงอยู่ดีเลย อันนี้คิดยังไง
เห็ดไข่ขาวนั่นแหละดอกบ้านลูก นี่อย่างปุนโอ้ปุน มาเรื่อยๆเด้อ
ทุกคนดูนี่นะครับผม นี่เคยเห็นบ่ครับมันเกิดแบบ
นี่ยังเหรอลูก
ใต้ต้นไม้นะครับนี่แม่เห็ด
ไอ้พี่แม่
เอ้าแม่ข้ายังอยู่นะ ค่าน้ำบ่ มาก่อนมาก่อน
เดี๋ยวแม่หลอดอยู่ ไอ้ยังมหัศจรรย์
นี่อะไรครับ นี่ เอ้ย้
อู จำพอ
โมชิโมชิเลย
โอ้ยย้ำมา เปิดในศอก โอ้ยเป็นหวัดก็เป็นเนาะ บัดนี้
อีกดอกครับผม
ดอกตูมๆ
เห็ดที่บ้านเขา เนี่ยเจอแล้วครับ อุ้ย หมุดก่อนผม
ช้าช้าช้า เกียด โอ้ยอ่อมไม่ใช่ โอ้ยนี่เห็ดปวก เห็ดปวกเขา เห็ดไข่ ไข่คู่ เขาว่าสาวเจ้ยคือบ่พาลูกไปเบิ่งเห็ดตับเต่านี่เห็ดตับเต่าน้ำท่วมได้3 เดือนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง น้ำท่วมป่าเห็ดตับเต่า อุ้ยเมฆขึ้นโพ่นถอยลงมาเห็นจะเอา เอเบบี้ดอน อุ้ย
อู้บ่ต้องเห็นหยังเลยตัวนี้
เออ
ใหญ่
ปาด ปานนั้นก็ใหญ่เนาะขนาดดอกหน่อยที่เขาเคลียร์ถมไว้แหละ มันก็มีความชุ่มชื้น มันก็เลยใหญ่ ใหญ่แฮง พาแต่แนมอยู่นั่นแหละ มาเบาๆซ่าๆคุณป้าคุณยายคุณน้าคุณพี่ จะเวียนหัว เห็นบ่
เจอแล้วครับ
มาติล่ะย้ำมา ใกล้ๆ ตรงๆจังซี่ โอ้งามงาม แบบนี้หอมนวลนวล
อ่ะมาแล้วแม่
นี่ดอกของไก่เห็น อื่นให้แม่มาเผาเอ้า เอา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  เห็ด ไข่ ขาว
หมูเมียนเฮ็ดหน่อยพูดนะ
บ่หน่อยได้ซ้ำนี่ไห
นี่แหละนั่น
อุ้ย
ที่แม่ถือนั่นล่ะ
โอ้ <laughs> ยี่มาจุดนี้
มาแม่อันนี้ดอกบานนะ อันนี้ดอกบานนะ
บ้านนั่นน่ะ วุ้น นี่นะสองดอกที่ใกล้เห็น
แม่น แม่น แม่นบ่นี่
แม่นเลยเนาะ
มันแต่เฮ็ดก็แปลก
บ่เห็ดไข่ขาว
เมื่อคืนลงต้นไม้
เกิดอิงต้นไม้เลย ได้ปนแล้วบัดนี้ หมาน มาลูกมาค่อยๆ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
มากองเชื่อหลายเด้อลูกแป๊บนึง น้ำนั่น
อย่า
น้ำบักเล็บแมว กระโบเหลียว เข้าไปอีก เออพ่อกลางๆให้เฮ็ดอยู่กลาง
โอ้
เออโอ้ย ยังมาแต่ไก่นั่น อันนี้เห็ดไข่เขียว น้ำบักเล็บแมวกินมือแม่ เออ
แต่เห็นสีแดงแล้ว
ที่ลูกเห็น
น้อย
กล้าว่าเห็ดไข่หยังก่อน
เห็ดไข่เขียว
แต่เห็ดไข่ขาวลูก ดี เห็ดไข่ขาว
นี่หัวมันเริ่มเขียวแล้ว
เห็ดไข่ขาวไข่โพนนี่มันจะเป็นตะไคร่เป็น ขี้ไข่เขาว่าเถาะ
เขียวให้น้ำ
ขี้ไข่ ไข่เห็ดขอบเปียง คือเห็ดขอบเปียง เห็ดไข่ เบิ่ง
เห็ดยังไง เห็ดไข่อันนั้น
เห็ดไข่ขาวหน่อยแม่น ดมหน่อยๆ อยู่ข้างๆก้านเห็ดไข่ขาวอยู่ดี งามเนาะ เห็ดไข่เขียวหน่อย ประสานนี่ไหม เวลาวืบลง สิสะยืด งามอยู่ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วลูก
มาแต่เห็ด
ไม่หอมผม แล้วแม่ก็เน่า เต็มอยู่ กองจูนพูนอยู่ตรงนี้อหย่าง
ทายบ่เห็นเห็ด
เห็นละ ใบใหม่บ้าง เห็ดปวกตาบหน่อยลูกใกล้พอ
จะขาใหญ่ครับ
โมใหญ่
นี่ตัวอีกตัวหนึ่ง
ดอกหนึ่ง ปวกตาบหน่อย
ขาแต่ขามันบ่ใหญ่แห้งคือจัง เห็ดอันนั้นเห็ดปัวอันนั้น
เห็ดปวกขาวใหญ่ เห็ดปวกหลังดำ โอ้ยหน่อยผักจาบหล่น หน่อยผักสาบเต็ม เห็ดปวกนี่หยาบหยาบ พี่โดแม่อยู่ฟังพี่
มันหนาวไปเลยครับ
ออกไปคนละหมองเลย
อู้
โอ้มือนี่หาดอก
เอาเนื้อไหม
นั่นละ โอเค ไปหา หยังอ่ะ
ยุงกัดคอ
อุ้ย
ต่อมาต่อ ขาโดนแทะเลย
แม่น คนละครึ่ง แบ่งคนละครึ่ง
โอ้ โอ้ย
ต้นน้ำได้นั่นเท่าหัว โอ้พ่อมเขาโลบตัวเขาโกเขาปลา นี่ มีลูกน่ะ เอาตัวใหญ่
ใหญ่ดอกใหญ่ครับตอนนี้
จะเอาดอกเห็นโอ้ยเอาน้ำออก
เอาน้ำออกก่อนนะแม่
นะ เอาออกแล้วแต่บ่ออก
ข้ามืออยู่
เนาะ
นี่มันเหมือนไหม
ไหนอยู่ใส่ลูกโอ้
นี
ไหน่
ไหนอ่ะ โอ
อุ้ย้ค่อยๆเนี่ย
ย เลื่อยเลื่อย
แม่ชูอุ้ยจะแม่น
ให้เบิ่งต้นไม้เลยนะ
ผ้า
โอ้ยท่านผู้ชม
คนเฒ่าวินตา โอ้ยเกิดอิงกกใหม่
โอ้ยท่านผู้ชม
หมื่นโพนที่เนาะ งาม งามงามมาเนาะ บัดนี้ หนึ่งสองสาม
ใหญ่กว่า เอ้ย
นานกอดไว้วิจะแม่นบืบแห้ง ขอเด้อ
ข้าใหม่อยู่นี่เดี๋ยว
ง่ายกันก็กินกือ นะ ถึงจะได้น้อยแต่คุณภาพครับจอ ยุงตอมเนาะแต่บ่หารยุงมันบ่หารเขามากัดมันกัดแต่หนาได้ เพราะว่าถ้ายาในหนาบ่ได้เด้ เฮ็ดนี่
อ้าว
หัวหล่นเฮ็ดข้าวเปียก โอ้ย คือเก่า
เสียมวยเราที่เก่า
เพื่อมันใหญ่เนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้องนี่หยัง อุ้ย มาเกิดเห็ดอยู่นี่ เห็ด ข้าวแป้ง ไปแล้ว นั่นแหละค่ะพี่น้องออกจากป่าเห็ดปวก ย่างแล้วประมาณ มันป่าใหญ่นำ มันก็ตื่นเต้นนำแล้วพอกินพออยากอยู่ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆความเมตตาค่ะสวัสดีค่ะให้เบิ้ง กระตาลูก
ปัวคนนี้
บ่เฮ็ดไอ้ขี้ไก่เดือน ให้ เอาออกเบิ้งกี่ห่อนี่โอ้ยพูน ได้ปนตั้งหลายเทื่อเด้อเนี่ยนี่เสียไปปนเอง ไป แล้วถือว่าหมานอยู่ ก็ได้กินได้อยาก